อีกที่หนึ่งนะครับที่กสทช.หลังจากที่คสช.ได้ประกาศบอกว่าโครงการที่ใหญ่กว่า 1,000 ล้านบาทของภาครัฐให้ชะลอไว้ก่อนล่าสุดนั้นก็รวมถึงในการแจกคูปองทีวีดิจิตอลด้วยติดตามจากคุณวุฒินันท์นาหิมครับ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ให้กสทช.ชะลอการแจกคูปองทีวีดิจิตอลออกไปก่อนนะครับ โดยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะไปพิจารณาเองนะครับ ล่าสุดนะครับทางนายกสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์เดินทางมายื่นหนังสือเพื่อสนับสนุนให้กสท.ชุดเล็กของกสทช.เนี่ยนะครับได้พิจารณาเงื่อนไขคูปองทีวีดิจิตอลทั้ง 4 ข้อนะครับท่ามกลางบรรยากาศที่วันนี้มีวาระประชุมบอร์ดใหญ่ทั้ง 11 คนของกสทช.โดยคาดหวังนะครับว่าไม่อยากให้การเลื่อนทีวีดิจิตอลนั้น หรือว่าการแจกคูปองทีวีดิจิตอลออกไปเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนาน เดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงหน้าครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้ลงพื้นที่ไปเพื่อติดตามบรรยากาศในการหารือที่กสทช.ในครั้งนี้ติดตามได้กับคุณวุฒินันท์นาหิมครับ
รวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับคงคิดเหมือนกับผมนะครับหลังจากที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ให้กสทช.นั้นชะลอโครงการ 4 โครงการใหญ่ออกไปก่อนแม้ว่าวันนี้จะมีการประชุมบอร์ดใหญ่ทั้ง 11 คนนะครับซึ่งล่าสุดเองเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาทางตัวแทนหรือว่านายกสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ได้มายื่นหนังสือเรียกร้องให้ทางกสท.ชุดเล็กเนี่ยแหละครับไปพิจารณาการแจกจ่ายคูปองทีวีดิจิตอลให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุดนะครับในเบื้องต้นเนี่ยการคาดการณ์กันไว้ว่าจะแจกได้ภายในเดือนสิงหาคม หรือว่ากรกฎาคมที่จะถึงนี้แล้วนะครับแต่ว่าเมื่อคสช.หรือว่าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้สั่งให้เบรกเอาไว้ก่อนนั่นก็แปลว่าก็คงต้องรอกันต่อไปแล้ววาระที่จะมีการประชุมบอร์ดใหญ่ของกสทช.ในวันนี้แน่นอนครับว่าต้องพูดถึงการที่มีคนมายื่นหนังสือสำหรับสนับสนุน4แนวทางหรือว่า4เงื่อนไขเพื่อที่จะเอาเจ้าคูปองทีวีดิจิตอลนี้ไปแลกซื้ออะไรได้บ้างนะครับอย่างคุณจำนรรค์ ศิริตันนะครับซึ่งเป็นนายกสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ออกมายื่นหนังสือถือว่าเป็นตัวแทนของผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลส่วนหนึ่งเลยนะครับที่เดินทางมาถึงกสทช.เมื่อช่วงเวลา 10:30 นจนถึง 11 โมงที่ผ่านมานะครับโดยคุณจำนรรค์ ศิริตันบอกเลยนะครับว่าวันนี้ทางสมาพันธ์ร่วมกลุ่มกับผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลจำนวน 22 ช่องนะครับไม่ใช่ 24 ก็คืออีก 2 ช่องเนี่ยไม่ได้ส่งตัวแทนมาด้วยมายื่นหนังสือถึงกสทช.หลังจากที่คณะกรรมการบริหารกองทุนวิจัยและพัฒนาหรือว่ากทปส.เนี่ยแหละครับมีมติแจกคูปองสนับสนุนการรับชมทีวีดิจิตอลในมูลค่า 1,000 บาทเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ โดยเขามองนะครับว่าการแจกคูปองเร็วที่สุดนั้นควรอยู่ในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมเท่านั้น เพราะว่าประชาชนรอดูทีวีดิจิตอลอยู่ แล้วไม่อย่างนั้นผู้ประกอบการอาจเสียหายถึง 24 ช่องที่ได้ประมูลกันไปนะครับ คิดเป็นมูลค่าอยู่ที่ 2,500 ล้านบาท แต่ถ้าหากเกินเดือนสิงหาคมไปแล้วล่ะทำอย่างไร คุณสิรินันท์บอกเลยนะครับบอกว่าความเสียหายก็จะเพิ่มขึ้น 30% ต่อเดือน อันนี้คือความที่ไม่คุ้มทุนหรือว่าขาดทุนไปนั่นเอง เพราะว่าผู้ประกอบการเริ่มผลิตรายการใหม่ป้อนไปยังช่องทีวีดิจิตอลบ้างแล้วสำหรับประเด็นที่มีผู้ประกอบการบางรายนั้นบอกว่าคัดค้านเรื่องการใช้คูปองแลกกล่องทีวีดาวเทียมได้นั้น ถือว่าเป็นหน้าที่หลักเลยนะครับของกสทช.รวมทั้งให้คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์หรือว่าบอร์ดชุดเล็กของกสทช.ที่ดูแลด้านนี้เนี่ยไปพิจารณาก่อนด้วยไม่เกี่ยวกับทางสมาพันธ์นะครับแต่ถ้าหากดูมุมมองที่จะต้องตามต่อไปในเรื่องนี้ก็คือว่าหลักเกณฑ์รวมทั้งเงื่อนไขที่ผ่านมาอาจจะมีส่วนที่จะทำให้คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับนำข้อเสนอที่มี 12 ช่องทีวีดิจิตอลที่คัดค้านกันไว้ก่อนหน้านี้ไปพิจารณาก่อนที่จะออกข้อสรุปได้ในวันนี้ ซึ่งกำหนดเดิมที่จะมีการประชุมกันและจะหาทางออกรวมทั้งแถลงข่าวกันในวันนี้ก็คือว่า หลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆยังเป็นเหมือนเดิมหรือไม่นะครับนั่นก็คือการตามต่อในเรื่องของการแจกทีวีหรือว่าการแจกคูปองทีวีดิจิตอลที่จะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยไปซื้อตามร้านผู้ประกอบการทีวีดาวเทียมต่างๆเดี๋ยวกลับมาติดตามกันอีกทีในช่วงที่มีการแถลงข่าวกันอีกครั้งช่วงนี้กลับไปที่คุณณภัทรและคุณรังสีมาครับ
ขอบคุณค่ะ